สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องโฮงกะหล่ำนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูเกี่ยวกับไก่นะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ขอช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโฮงกะหล่ำด้วยนะครับ เมนูของเราวันนี้ก็คือ ไก่อบผีกะหร่งนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มทำกันได้เลยครับผม เริ่มแรกก็ใส่หอมขาวลงไปก่อนเลยนะครับ หอมขาวตามด้วยจะไคร้นะครับ ตามไปด้วยขมิ้น ฮากหอมป้อมนะครับ แกนหอมป้อมนะครับ ใส่เครื่องครบแล้วเราก็ตำได้เลยนะครับตำให้มันเลือกๆเลยนะครับ หลังจากตำไปประมาณสิบนาทีนะครับ ก็จะได้เครื่องมาแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมไก่นะครับ ใส่กะละมังไว้เลยนะครับ แล้วก็เทเครื่องหมักที่เราตำตะกี้นะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วยผงกะหรี่นะครับ น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ และอันนี้คือทีเด็ดนะครับ ผงหมักชิกะด็อก สูตรโฮงกะหล่ำนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะครับ ใส่เครื่องลงไปครบแล้วก็หมักเลยนะครับคลุกไปคลุกมากลไปกลมานะครับให้มันเข้ากันเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็หมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ เกินชั่วโมงนะครับ ระหว่างรอไก่หมักได้ที่นะครับเราก็มาดังไฟรอกันเลยนะครับ ดังไฟมาได้ประมาณห้านาทีนะครับ พายุเข้านะครับ ตึงฝนตึงลมนะครับ ไฟฟ้าก็ดับนะครับ ลากเตาฮังโลเข้าห่มเกือบตันนะครับ ครบเกินชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็เอาขวดใส่น้ำนะครับ เอาไก่ซุกลงไปนะครับ เราก็เอามาตั้งบนเตาได้เลยนะครับ แล้วก็เอาปี๊บควบไว้นะครับ อบลากไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ สำหรับไก่ไซส์ประมาณเกือบหนึ่งกิโลนะครับ ฝนก็ยังเทลงมาตกมาเรื่อยๆนะครับ ตกหนักขนาดเลยนะครับวันนั้น ผ่านไปสามสิบนาทีนะครับ เปิดดูผลงานของเรากัน นี่นะครับ ไก่สุกแล้วนะครับ สีสันสวยงามนะครับ แล้วนี่ก็คือไก่อบผีกะหร่งนะครับ ผีกะหร่งก็คือผงกะหรี่นะครับ เอามีดปาดนะครับ โอ้กลิ่นหอมขนาดเลยนะครับ หอมผงกะหรี่นะครับ หอมสมุนไพรต่างๆที่เราใส่ลงไปหมักนะครับ เมนูนี้ใช้เวลาการทำตึงหมดประมาณชั่วโมงกึ่งนะครับ แต่ตอนกินนี่รู้สึกว่าจะใช้เวลาแบบเกินสิบนาทีนะครับ หมดละหมดลึงนะครับ เหลือก็กระดูกนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อีกหนึ่งเมนูไก่อบผีกะหร่งนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเมนูอย่างนั้นนะครับ รอชมกันได้เลยนะครับ กับช่องโฮงกะหล่ำนะครับ หรือว่าอยากให้ทางช่องของเฮาทำเมนูอย่างนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดให้อย่างแน่นอนนะครับผม ก็ลากันไปในคลิปนี้นะครับ ขอช่วยกันกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องโฮงกะหล่ำมือเฮาตัวนะครับ สำหรับวันนี้ต้องบายบายกันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม